คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สายของพี่ต้าอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับต้า
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีจ้าโอ้ยวันนี้อยู่ไหนัเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินเหรอ
คร บ ทำไมครับ
ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องบิน
ไม่ครับเพิ่งถึงบ้าน
อ้าววันนี้หนึ่งเรื่องครับต้าเป็นประสบการณ์ที่เพื่อนมาฝากเล่า
<laughs> ครับ ครับ
นะครับเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นู่นแน่
ใช่ครับ
นะครับคนทักไม่ได้เจอคนเจอไม่ได้ทัก
อืม ครับ
อ้าวเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ต้องบอกแบบนี้ครับพี่นัทครับว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของรุ่นน้องที่เล่าให้ฟัง
ครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ประมาณสัก5-6 ปีได้ครับ เหมือนกับน้องน้องเขารู้ว่าผมอ่ะเคยทำรายการเกี่ยวกับเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยฝากเรื่องมาเล่าเรื่องหนึ่งเขาบอกว่า น้องคนนี้ผมสมมติว่าชื่อเตยก็แล้วกันนะครับ น้องเตยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีเพื่อนเขากลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยทั้งหมด4 คนด้วยกัน
อืม
แต่มันมีอยู่คนนึงเนี่ยจะคอยมาแบบ มาเล่าเรื่องปัญหาที่บ้านให้ฟัง
ครับ
ทะเลาะกับพ่อบ้างทะเลาะกับแม่บ้างอะไร
อืม
จนมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งน่าจะรุนแรงที่สุด เพื่อนเขาคนเนี้ย สมมุติว่าชื่อโบแล้วกันนะครับ
อืม
น้องโบเนี่ยเขาทะเลาะกับพ่อกับแม่อย่างรุนแรง เขาก็เลยหนีออกจากบ้าน
ครับ
เพื่อนก็หาทางติดต่อกันนู่นนี่นั่น สรุป ก็คือเจอที่เชียงใหม่
อืม
เพื่อนก็คอยปลอบกันเอ้ยมึงอย่างนั้นอย่างนี้นะกลับมาเถอะมาคุยกับพ่อกับแม่อะไรนะ
ครับ
จนทางน้องโบเขาก็บอกว่า ถ้าจะให้กูกลับเนี่ยพวกมึงต้องมารับกูที่เชียงใหม่
อืม
ด้วยความที่เพื่อนอ่ะเพื่อนรักกันมาแบบสนิทกันมากพี่นัท
ครับ
ก็เลยลงทุนบินไปเชียงใหม่กัน
อืม
พอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บก็มีการแบบถามกันว่าเออแล้วเอ็งพักอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็ได้ที่พักมาแต่ปรากฏว่าด้วยความที่แบบไปตั้งแต่เช้าอ่ะพี่นัท แล้วกลุ่มเนี้ยไม่เคยไปเชียงใหม่กันเลยนั่นคือครั้งแรกที่ไปเชียงใหม่
ครับ
อยากไปเที่ยวครับ อยากไปเที่ยวอยากไปบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวขอแบบนู่นนี่นั่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปรับอะไรเงี้ย
อ้อ อืม
ก็เดินทางไปเที่ยวกันไปสถานที่ตรงนั้นตรงนี้บ้างอะไรบ้างจนสถานที่สุดท้ายที่เขาไปเนี่ย คือ ดอยดอยหนึ่งก็แล้วกันครับพี่นัทครับ
ครับ
เขานั่งรถสองแถวแดงกันไปเขาก็นั่งตามปกตินี่แหละมีน้องเตยแล้วก็มีเพื่อนเขาอีก2 คนนะฮะ เขาก็นั่งกันไปนั่งกันไปตอนนั้นเตยบอกว่าน่าจะประมาณสัก 3-4 โมงเย็นได้พี่นัท
อืม
เขาบอกว่าระหว่างที่นั่งเนี่ยทางเดินระหว่างทางเนี่ยครับ เขาเห็นเป็นผู้หญิงคนนึง มือข้างนึงเนี่ยอุ้มลูกอยู่
ครับ
ส่วนอีกข้างนึงกำลังจูงลูกอยู่ ด้วยความที่มาเชียงใหม่เขาก็ตื่นเต้นเนาะ เขาก็แบบ บอกเพื่อนอีก2คนว่าเฮ้ยมึง ดูผู้หญิงคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยโหอุ้มลูกมาจูงลูกมาอันตรายนะเนี่ยมาเดินข้างทางอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ เออ
เราน่าเอาเขาขึ้นรถมาด้วยนะเขาจะได้เดินไม่ไกลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เตยเขาก็หันไปคุยกับเพื่อนแต่เพื่อนเขาไม่พูดอะไร เขาก็นั่งนิ่งๆเงียบๆครับ เตยเขาก็ ทำไมถึงเงียบทำไมถึงไม่พูดอะไรเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
อืม
ก็เลยโอเคขึ้นไปบนดอยเสร็จเรียบร้อยทำธุระนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยก็ไปรับเพื่อนคนนี้น้องโบนะครับ
ครับ
เขาก็ ไปกินข้าวกันนู่นนี่นั่นกันอะไรเงี้ยทีเนี้ยแต่น้องโบเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาจะต้องอยู่ที่พักที่เนี้ยอีกคืนนึง
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้มาพักกับเพื่อนอีก3คนที่โรงแรมเขาเลยบอกเนี่ยมึงนอนโรงแรมนี้ละกันใกล้ๆอพาร์ตเมนต์กูเขาว่าอย่างงี้
อืม
ทางน้องเตยกับเพื่อนอีก2คนก็โอเคโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันนะแล้วเดี๋ยวกลับกรุงเทพกัน
ครับ
เตยก็เช็คอินเรียบร้อยกับเพื่อนอีก2คนทีเนี้ยเตียงมันนะครับพี่นัท
อืม
ลักษณะห้องเนี่ยคือเป็นห้องสวีทเลย มันมีเตียง king size อันนึง แล้วก็มีเตียงเดี่ยวอันนึง ซึ่งผมก็เอ้ยทำไมโรงแรมนี้มันมีเตียงแปลกๆเนาะแต่ก็ไม่ได้สนใจเนี่ยก็ฟังอย่างที่น้องเขาเล่ามา
ครับ
เตยเนี่ยเขานอนคนเดียวนอนเตียงเดียวนะฮะส่วนเพื่อนอีก2คนก็ไปนอนเตียง king size
อืม
เตยเขาอาบน้ำก่อนเขารู้สึกว่าเขาเพลียเขาง่วงเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ หลับไปเลย เขาก็หลับไปเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรพอตื่นเช้ามาก็จะลงไปทานอาหารเช้ากันที่โรงแรมนะ
ครับ อ้อ
ปรากฏว่าเขาเจอเพื่อน2คนเนี้ย นั่งตาโหลอยู่ที่เตียงอ่ะพี่นัท
ครับ
เขาก็ถามว่าเฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ บอกมึงรู้ไหมเตยกูไม่ได้นอนเลยนะ เอ้าทำไมมึงไม่ได้นอนล่ะเตยก็ถามอะไรเงี้ยทำไมมึงไม่ได้นอน
อืม อืม
เพื่อนสองคนนั้นก็บอกว่า ก็มึงไปทักเขาไงเขาเลยมา
อืม
เตยก็ถามว่าใครทักอะไรก็ผู้หญิงคนที่อยู่ข้างทางระหว่างทางไง
ครับ
เตยก็ถามว่าแล้วมึงเจออะไร เพื่อนคนแรกครับ หลังจากที่เตยหลับไปแล้วเพื่อนอีกคนนึงเขาก็จะไปอาบน้ำ
เออ ครับ
ทีเนี้ย ผมว่าพี่นัทแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นห้องน้ำโรงแรมที่ มันค่อนข้างที่จะใหม่ก็คือเป็นกระจกอะครับพี่นัท
อืมๆ
แต่มันจะมีความ ฝ้าๆหน่อยเพื่อเหมือนกับกันไม่ให้คนข้างนอกเห็นนั่นนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาอาบน้ำอยู่เนี่ยแล้วจังหวะเหมือนเขาสระผมแล้วก็หันไปทางกระจกอะครับพี่นัท
อืม
เขาเห็นเป็นหน้าคนครับ หน้าคนที่มันแนบกระจกอยู่อะครับ
โอ้โฮ ครับ
เอาหน้ามันแนบกระจกแต่อยู่ข้างนอกนะ
อืม
แต่เห็นว่าแบบเป็นหน้าคนเลยอ่ะเป็นหน้าคนแบบซีดๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ตกใจเขานึกว่าเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งแกล้ง
ครับ
เขาก็เลยรีบอาบน้ำแต่ตอนนั้นเขาเริ่มกลัวแหละเขาก็รีบอาบน้ำรีบแต่งตัวอะไรเรียบร้อยก็เดินออกไป
อืม
ปรากฏว่าเพื่อนเขาเนี่ยคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ที่นอกระเบียง
ครับ
เขาบอกเฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงแกล้งกูปะเนี่ยมึงเอาหน้าไปแนบกระจกแล้ว บอกเฮ้ยกูไม่ได้แกล้งมึงมึงไปอาบน้ำนะกูก็มาคุยโทรศัพท์กับแฟนที่ระเบียงเลยกูไม่ได้อะไรกับมึงเลย
อืม อืม
บอกเหรอ แล้วมึงเห็นอะไรอ่ะเพื่อนก็ไม่ได้เห็นอะไรหรอกแค่ตาฝาดเฉยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เพื่อนคนที่สองก็อ่ะโอเคโอเคเพื่อนคนที่สองก็อ่ะเข้าไปอาบน้ำเข้าอาบน้ำเสร็จแต่เพื่อนคนที่สองไม่เจอครับไม่ได้เจอคนเอาหน้ามาแนบกระจกอะไรเงี้ย
อืม
อาบน้ำเสร็จก็มานอน เพื่อนคนที่สองเล่าว่าประมาณสักตีสองตีสามได้ครับเขาเหมือนกับเขาสะดุ้งตื่นจะมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยพี่นัท
ครับ
เขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มลูกอยู่ ยืนอยู่ที่ปลายเตียง
อืม
ยืนนิ่งๆเลยครับยืนนิ่งๆก้มหน้าอยู่ พี่นัทจำได้ใช่ไหมครับว่าผู้หญิงคนที่อุ้มลูกอ่ะและเขาจูงลูกอีกคนหนึ่งจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
ลูกเขาคนนั้นอ่ะที่จูงอ่ะกำลังวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปอยู่ในห้องอ่ะวิ่งเล่นอ่ะ
โอ้โฮ อ้อ
วิ่งเล่นอยู่อย่างนั้นอ่ะเขาก็ตกใจแล้วเขาก็จำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเห็น
อ้อ ครับ
เขาก็เลยแบบ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเขาไปปลุกเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งอ่ะเขาปลุกปลุกปลุกอะไรเงี้ยเพื่อเขาตื่นมาเขาก็ตกใจไปด้วยกันก็ถามว่ามึงเจออะไรบอกเจอแบบนี้โอ้โหนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่แบบต่างคนก็ต่างกลัวอะไรเงี้ยครับพี่นัท
อ้อ
ก็ไม่ได้นอนกันเลยกลัวว่าถ้าจะนอนอีกเดี๋ยวจะเจออีก
ครับ
ส่วนเตยไม่รู้เรื่องเลยครับเตยหลับสนิทไปเลย
อืม
ตื่นเช้ามาเตยก็ไม่ได้ฟังจากเพื่อนเนี่ยนะฮะ เตยก็บอกว่า เฮ้ย เตยก็บอกขอโทษนะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่รู้จริงๆเตยไม่รู้จริงๆว่าถ้าเกิดเจอใครแปลกแปลกหน้าหรือแบบที่เราไม่รู้จักอ่ะแล้วเดินอยู่ข้างถนนนะอย่าไปทัก
ครับ เออ
เขาก็ขอโทษขอโพยกันเพื่อนเขาก็บอกว่าโหไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยก็เลยพา เตยกับโบแล้วก็พาเพื่อนอีกสองคนเนี่ยไปทำบุญที่วัดครับ ไปทำบุญที่วัดเลยชุดใหญ่เลย
อ้อ อ้อ
ฮะเพื่อแบบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยเขาก่อนที่เขาจะทำบุญเนี่ยเขาก็เล่าให้พระท่านฟังอะไรเงี้ยบอกว่าเจอแบบนี้นะพระท่านก็บอกว่า อาจจะเป็นวิญญาณแหละที่แบบไม่ได้อาจสิก็เป็นวิญญาณนั่นแหละมาขอส่วนบุญส่วนกุศลแต่ว่าทางความเชื่อเนี่ยถ้าเราเจออะไรแบบนั้นเราอย่าไปทัก
อืม ครับ
เออนี่ก็เป็นเรื่องของคนทักไม่ได้เจอคนเจอไม่ได้ทักครับพี่นัทครับ
โอ้โห ครับ มันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องจริงนะที่
อืม ครับ
บางทีคนเราทักอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือว่าบางทีเราอาจจะทักด้วยความไม่รู้ก็ได้
อืม ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาในเรื่องของโลกวิญญาณน่ะ
อืม
บางทีเขาตามกลับมานะ
ครับ
เจอวิญญาณที่ดีก็ดีไป
อืม
และถ้าเจอวิญญาณที่ไม่ดีล่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างที่ผมเคยพูดในรายการไปก็คือ วิญญาณตามเพื่อนผมมาเหมือนจะลวนลาม
ครับ
ใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะมันเกิดขึ้นจริงๆกับเพื่อนผม มันลวนลามเลยอะครับ
อืม
แต่เนี่ยคือโชคคือเห็นเป็นผู้หญิงแล้วก็มีเด็กมาโอ้โหนี่ก็ มันก็น่ากลัวแล้วนะ
ครับ
โอ้
อืมนั่นแหละ
อ้าวถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าหลายๆคนเคยเป็นแล้วก็อาจจะทักโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
แล้วก็ อาจจะเจอเรื่องราวแปลกๆกลับมาหลังจากนั้น
อืม
เขาว่ากลางคืนเนี่ยห้ามทัก
ครับ
ถ้าคนเมื่อสมัยก่อนเนาะที่บ้านพี่อะ ที่อ่างทองอะครับต้า
อืม
แม่กับน้ากับพ่อจะบอกเลยนะบอกว่ากลางคืนไปแล้วห้ามทักเด็ดขาด
ครับ
เดี๋ยวเหมือนกับ ทางต่างจังหวัดเขาจะปล่อยของมั้งวันโกนวันพระ
อืม
แล้วมันจะเข้าตัวเรา
อ๋ออันนี้เคยได้ยินเหมือนกัน
ถูกไหม
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
อื
โอ
ม้ ครับ
เนี่ยอย่างเรื่องนี้คนทักไม่ได้เจอคนเจอไม่ได้ทัก
ครับ
ขอบคุณมากนะต้า
ครับผม
ก่อนจะวางสายกันไปฝากช่องฝากอะไรหน่อยไหมฮะ
ครับพี่นัท ช่องเหรอเอาจริงๆก็มี TikTok อะนะครับชื่อช่องว่าเฮ้ยช่องเพื่อนกูครับ อันนี้ก็แบบว่าช่องผมเองครับ
ช่องใคร ชื่อช่องว่าอะไร
ช่องเพื่อนกูครับ
เข้าใจแล้วช่องใคร
ช่องผมครับ
ชื่อช่อง
เฮ้ยช่องเพื่อนกู
ก็รู้อันนี้รู้อันนี้อันนั้นเข้าใจ ช่องใคร
เอาเป็นว่ามันเป็นช่องของเพื่อนผมก็แล้วกัน
มันชื่อช่องว่าอะไร
ช่องเพื่อนกูครับ
อันนี้รู้เลยว่าจะบอกว่าช่องเพื่อนกู
ครับ
เป็นช่องใคร
เป็นช่องของผมครับ
ไม่ใช่สิ ชื่อช่องว่า
ช่องเพื่อนกูครับ
เป็นช่องใคร
ช่องผมฮะ
งงแล้วอ้าวงงแล้วทีนี้งงแล้วป่วนกันแล้ว
ป่วนไหมป่วนใช่ไหม
นี่ป่วนแล้วเนี่ยป่วนแล้วเนี่ยเอาดีๆที่
ผมว่าพี่นัทป่วนฮะไม่ใช่ผม
ไม่เอาพี่เราพี่บอกว่าเอ้ย ต้าช่วยฝากช่องหน่อย
ฮะ ครับ
ชื่อช่องว่าอะไร
ช่องใน TikTok ชื่อว่าเฮ้ยช่องเพื่อนกู
ไม่
อันนี้นะนี่ชื่อช่องนะ
ไม่ใช่ไม่ เอาช่องต้าสิ
นี่ชื่อช่องนะ
เอาช่องต้าช่องต้าช่องต้ามีไหม
มี
อันนี้นี่ช่องต้าคือมี
มี
ชื่อช่อง
เฮ้ยช่องเพื่อนกู นี่ช่องผมนี่
ช่องเพื่อนไม่เอา เอาช่องต้า เราจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ไง
เอาเป็นว่าช่องกูก็ได้
ชื่อช่อง
หยอกหยอกหยอก
ชื่อช่องว่าชื่อช่องเฮ้ยเพื่อนกู
เฮ้ยช่องเพื่อนกูอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ยช่องเอาก็สรรหาตั้งจริงๆเลย นะฮะเอาขอบคุณมากนะต้า
ได้ครับ
นะครับแล้วก็วันไหนที่สะดวกก็เรียนเชิญนะ
ได้พี่นัท
ชื่อช่องของเราแน่นะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม ร้องเพลงให้ฟังดีไหมเถอะ อ๋อแล้วก็อีกอันนึงครับพี่นัทขออนุญาต
ได้สิ
ใครอยากเจอผมนะ ผมร้องเพลงอยู่ที่ซอยท่าข้ามพระราม2
ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วย
ชื่อ
<laughs> เพราะอะไร ปรับโหมดเนี่ย
นั่นสิเนาะนั่นสิเนาะเนอะผมรู้จะทำเสียงหล่อทำไม
เชิญใครอยากจะฟังต้าร้องเพลงต้องไง
เอาเป็นว่าใครอยากจะฟังผมร้องเพลง <laughs> ผมก็เขิน <laughs> เอาเป็นว่าใครอยากเจอผมที่ร้านฮิปปี้แคมป์ซอยท่าข้ามพระราม2ครับผมร้องเพลงอยู่ทุกวันเสาร์
ครับ
20:30 น.เจอกัน
โอเคเป็นเพลงแนวไหนอ่ะ
ก็เป็นเพลงยุค 90 2000 แล้วก็เพลงใหม่บ้างอะไรเงี้ยครับพี่นัท
อ๋อโอเค
นี่ก็ร้องเพลงเพิ่งเสร็จก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน
เราเป็นนักร้องเลยอะฮะ
จะเรียกเป็นนักร้องได้ไหมอ่ะพี่นัทผมก็ร้องตามร้านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับคงไม่ได้แบบออกซิงเกิลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเสียงไม่ได้หรอก
สักท่อนได้ไหมสักท่อนได้ไหม
มันจะติดซิคลิตพี่ไหม
เว้ยถ้ามันติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนฟ้องเอา
ไม่ได้
นะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่ไปพระราม2เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปแจมด้วยได้ไหม
มาเลยยินดี
คือพี่จะบอกว่าเสียงพี่นี่นะพูดตรงไม่ได้อวยตัวเองนะ
ทำไมฮะ
เสียงพี่นี่อย่างกับนกกระเวก
โถ่ใสขนาดนั้นเลย
จริงๆโอ้โหเมื่อสมัยก่อนนี่ตื่นมาตั้งแต่ตอนตี 5เพื่อมานั่งเรียน้ำค้าง
โอ้โห
บนยอดหญ้าที่วิเศษชัยชาญอ่างทองบ้านพี่ เสียงอย่างกับนกกระเวก20 ปีที่ไม่เคยเผยเผยที่ไหนมาก่อน
เปิดเผย
ครับผม
ต้องมาคอยแก้อะไรกัน
ขอบคุณ เฮ้ยลืมเดี๋ยว
ครับ
รายการผี
โอ้ใช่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 
โอเค
แหมรายการผีแหมแต่พี่ก็เมื่อกี้พี่ก็เล่นไปเยอะนะ
คุณต้าขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับพี่นัทครับ
ได้เลยน้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังผีแบบสดๆได้ที่ช่องคืนเผาผี Ghost Night ทุกวันพฤหัสและศุกร์ตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป